กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้แน่นอนเราบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าพี่ป๊อปเขายังอยู่กับเรานะฮะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงเอ้ยการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงกระต่ายของเราว่าเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นนะครับสวัสดีครับพี่ป๊อป
อืม ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะแต่ว่ามือน้องไม่ว่าง
หนูเอาเอาคืนได้ไหมคืนไหม
เอาลงได้แล้วเหรอเอาน้องลงได้แล้วน้องน่ารักมากอ่ะแล้ว
เอาคืนลงเถอะพี่อิจฉามากเลย
อื
<chuckles>
อ่าวันนี้เปลี่ยนตัวไม่ใช่น้องอีฟแล้วนะไม่ใช่
มน้องนิ่มมาก
ใช่
อีฟ
เปลี่ยน
ครับ
น้อยละ
เพราะเขาโพสต์นานแล้วเขาก็เหนื่อย
นี่น้องส้ม
เออ
นะ
เหรอครับ
อันนี้เป็นน้องส้มละ
ใช่ครับ
อืม
คุณผู้ชมครับ
<laughs>
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องการเลี้ยงดูเจ้ากระต่ายพันธุ์นี้นะครับ ว่าฮอลแลนด์ลอบเนี่ย
ค่ะ
มีการเลี้ยงดูยังไง มันจะโหที่ที่พี่ป๊อปบอกมาเนี่ยคือสายพันธุ์เขาเนี่ยกว่าจะมาได้เนี่ยจนถึงตรงนี้มันดูมันยาวนานมันดู
ถึงขั้นวันนี้เราจะมา
ใช่
มันดูเหน็ดเหนื่อยมากเออแล้วเวลาเลี้ยง
ถึงขั้นที่จะลงไปเลี้ยงละ ลงมือ
ใช่
มันต้องยากไหมอะพี่
เลี้ยงละ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไม่ยาก
ครับ อืม
อืม
แต่คนจะชอบคิดไปเองว่าเออกระต่ายตกใจง่าย
เออ
อ่
เออ
ถูกไหมฮะ
า
ตายง่าย
เออ
ป่วย
ใช
จริงจริงผมกลัว่นะ
ง่ายอ่อนแอ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อบ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยเอ่อมีการเลี้ยงแบบถูกวิธีมาก่อน
อ๋อ
คือจะฟังกันมานะครับ
อ๋อ
อ่าค่ะ
ครับ
ฟังกันมาจากอดีต
อืม
ว่ากระต่ายตกใจง่ายบางทีดูการ์ตูนกระต่ายตื่นตูมเห็นไหม
อืม
อ๋
กระต่ายตื่นตูมเสีย
เห็นไหมฮะ
อ
แล้ว
ก็
ใช่แล้ว
คิดไปเอง แต่จริงๆ
ค่ะ
เออ
แล้วเนี่ยเอ่อที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเลี้ยงกันมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมการเลี้ยงกระต่ายกันไปเลย
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเวลาเวลาเราจะเลี้ยงเนี่ยเราก็จะต้องหาข้อมูลจากเอ่อคนที่เขาเลี้ยงมานาน
ครับ
ก็อย่างผมเนี่ยก็หาข้อมูลจากทางต่างประเทศ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้นะครับซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุด
อืม ครับ
เพราะว่าเขาได้รับการรับรองมานาน ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับกระต่ายเนี่ยเราเลี้ยงเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องของอาหารการกินเขาก่อน
ครับผม
อ่า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากินอะไร
อืม
ค่ะ
นะครับอย่าง
โอ้นั่นน่ะสิ
อย่างกระต่ายที่เราจะเริ่มซื้อมาเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าถามคนขายก่อนว่าเอ่อเคยเคยให้อะไรมากินมาก่อน
ครับ ครับพี่
ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ย
เออ
ไปเปลี่ยน
เราอาจจะแบบเอ้ยอันนี้มันมันกินได้นะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเราเคยฟังเขามาเราให้กินเนี่ยอันนี้เรียบร้อยเลยหลายต่อหลายคน
อืม
ว้าย
อื
เสียใจ
เสี่ยงมาก
ม
ใช่เราต้องถามเขาก่อนว่าเขาให้อะไรกินมา
ครับ
ถ้าคนขายบอกว่าให้อาหารเม็ดก็ต้องถามเขาว่ายี่ห้อไหน
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรเราก็เอาตามนั้นไป
ครับ
นะครับส่วนส่วนอีกอย่างหนึ่งอะที่กระต่ายจะต้องกินอันนี้จำเป็นเลยคือหญ้า
ยาก
หญ้า
นะครับหญ้าแห้งนะครับเอ่อหญ้าพวกหญ้าแห้งเนี่ยดีที่สุดเลย
อ่า
อ่ะอย่างที่เห็นน้องกินอยู่เมื่อกี้นะคะ
อย่าไปแบบอย่าไปเอาพวกผักสดให้เด็ดขาดเลยนะครับ
ค่ะอ๋
อืม
เสี่ยงแน่นอนเพราะว่าในผักสดเนี่ย
อ
อ่า
มันมันมีเชื้อโรคบ้างบางทีกระต่ายเนี่ยเขาเขาเด็กเขากินไปนิดเดียวเนี่ยมันแพ้ง่าย
ค่ะ
อืม
ท้องเสีย
อาจจะทำให้ท้องเสียได้ผม
ใช่
ผมเห็นว่าท้องเสียเนี่ยเหมือนเป็นโรคใหญ่ของสำหรับเขาเลยในเรื่องของ
ใช่ คือคือท้องเสียมันเกิดจากสองสาเหตุ
อาหาร ครับ
อืม
คือเรื่องของกินพวกของพวกนี้แหละของสด
ครับครับ
แล้วก็เกิดการแบบอ่าเหมือนกับว่าผิด ปกติ
อืม
การในการบีบตัวของลำไส้
อือฮึ
ค่ะ
ก็ท้องเสีย
ครับ
แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยๆก็คือการเปลี่ยนอาหาร อย่างที่ผมบอกอะเมื่อกี้เนี้ย
อืม ครับ
เวลาเราซื้อกระต่ายเนี่ยเราให้ถามเจ้า
ครับ
อ่าเจ้าของที่เขาที่เขาเลี้ยงมาก่อนว่าให้กินอะไร
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนโดยฉับพลัน
อืม ครับ
อาการท้องเสียเนี่ยเกิดแน่นอนนะครับ
อืม
เราเราต้องดูดีๆนะครับเรื่องนี้
ง่ายๆเลย อ่า ผมต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะเลี้ยงกระต่ายหนูสุนัขหรือแมวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยคือไอ้ทริคทริคที่พี่พี่ป๊อบอกว่าเรื่องของอาหารเนี่ยว่าเดิมเนี่ยตอนที่อยู่ที่ฟาร์มหรืออยู่ที่ร้านเนี่ยเขากินอะไรมาก่อน
น้องอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ เขาเคยอยู่ยังไงกินยังไง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยสำคัญมากนะฮะควรที่จะต้อง
ใช่
เรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนเลยที่เราเอาเขาออกมาและเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเขาเลี้ยงเขาใช้ยี่ห้อนี้เลี้ยงเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับพี่
เปลี่ยนได้ครับแต่ว่าเราจะต้องอ่าเปลี่ยนในลักษณะที่ว่าค่อยๆเปลี่ยน
สามารถเปลี่ยนได้ ค่อยๆเปลี่ยน
ค่อยๆผสมกับอาหาร
อืม
อืมไม่ได้เปลี่ยนที
เดิม
อือฮึ
เดียว
นะครับไม่ได้เปลี่ยนทีเดียว
ค่ะ
อืม
นะครับค่อยๆผสมเราต้องดูด้วยว่าเอ่ออาหารที่เขาให้เนี่ยไฟเบอร์เท่าไหร่
อืม
อืม
นะครับโปรตีนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ไปเทียบกับที่เอ่อของใหม่ที่เราจะใช้ว่าใกล้เคียงกันไหมดูพวกสารอาหารพวกนี้นะครับแล้วบางตัวเนี่ยอาหารบางยี่ห้อเนี่ยมีสูตรเฉพาะ
อืม อืม อืม
ซึ่งเขาไม่ได้มาบอกเราหรอก
อืม
เพราะว่าถ้าบอกเราเขาบอกเราเราก็ทำมาขายแข่งเขาถูกไหม
อ่าถูกต้อง
เราก็ต้องดูดีๆว่าไอ้ไอ้อาหารยี่ห้อเนี้ยคือ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ฟังประวัติคน
อืม
คนที่เขาเคยใช้มาเป็นยังไง
อืม
นะครับอันนี้จะสำคัญนะครับเพราะบ้านเราเนี่ยอาหารเยอะหลาย
อืม
อืม
เยอะมากผมโอ้โห
ยี่ห้อ บางทีบางทีเนี่ยเอ่อก็คือคนไปซื้อ มั่วๆมาเอ้ยเอายี่ห้อนี้เหมือนเหมือนกันแหละอันเนี้ยเสร็จทุกรายผมสังเกตดูนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยพี่แต่ผมพูดจริงๆเลยนะอันนี้ขอถามส่วนตัวเลยเรื่องอาหารเนี่ยขอบอกก่อนเลย
ค่ะ
ไอ้ยี่ห้อที่มันแบบยี่ห้อที่ราคาถูกๆดูดูเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ย
ครับ
อ่า
ทำไมเขาชอบกินกันเหลือเกิน
จริงๆจริงๆก็ปกตินะครับกระต่ายเนี่ย
เหรอ
จะเป็นสัตว์ที่กินได้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใส่อาหารอะไรลงไปก็กินทั้งนั้นเพียงแต่ว่าคืออาหารที่ถูกเนี่ยอาจจะมีการแต่งกลิ่น
อ่า อืม แต่งกลิ่น
อะไรที่มันน่ากินขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าพวกอย่างเงี้ยอันตรายเพราะว่ามัน
อ๋อ
ไม่ได้แคร์
อันตราย
ไม่มันไม่ธรรมชาติ
ถึงสุขภาพน้อง
ครับ
ไม่ได้ธรรมชาติ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเลือกซื้ออาหารให้เขากินเนี่ยก็คือควรที่จะดูที่ฉลากข้างๆนิดนึงว่าให้ประโยชน์เท่าไหร่
ใช่ดู ดูหน่อยนิดนึงนะครับยิ่งยิ่งอาหารอ่าต่างประเทศเนี่ยเอ่อก็ต้องดูดีๆไม่ใช่ว่าจะดีทุกยี่ห้อ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
บางทีเนี่ยเราเรา search ไปถึงอ่าต้นต้นต่อที่มาที่ไปในเน็ตเนี่ยเยอะแยะเลยครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
คุณซื้ออาหารยี่ห้อนี้มาคุณลอง search เลยแล้วมันจะมีคอมเมนต์
อืม
ฝรั่งเขาก็จะมาคอมเมนต์กันเองเ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ป็นยังไงอันเนี้ยคุณชัวร์
ว่าอันไหนดีไม่ดีควรกินหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม่ฮะ
ใช อันเนี้ยดี
แล้วก็ลองเลือกพิจารณาดู
อ่าใช่
ใช่นะครับ
อันนี้เรื่องอาหารเอาพี่เอาต่ออาหารให้จบเลยแล้วกันนะ
อี ขออ่าพออาหารแล้วเดี๋ยวน้องจะไปเรื่องที่อยู่ของเขาบ้าง
เออนะโอเคเรื่องอาหารเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเลี้ยงแบบไทยๆกระต่ายชอบกินผักบุ้ง
อีฟเคยเห็นตามกรงทั่วไปที่เขาเลี้ยงก็จะมี
โอ้โห
เห็นกรงกระต่ายก็จะต้องมีผักบุ้งมีผักอยู่ตามกรง
ผักบุ้งสดด้วยนะ อันนั้นน่ะสิควรไหมฮะ
คือผิดแน่
ผักบุ้งเนี่ยไม่ควรกินอยู่แล้ว
เห
ๆค่ะ
ขึ้นชื่อว่าผักสดเนี่ย
รอ ครับ
มันมีอะไรต่ออะไรอยู่ในนั้นเยอะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคบางตัวที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็เป็นพวกยางผักบุ้งเนี่ยมันก็
อืม
อืม
ไม่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับควรหลีกเลี่ยงดีกว่าคือให้อะให้ได้แต่ว่าถ้าจะให้ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ขอได้ไหมว่าให้เนี่ยหกเดือนขึ้นไป คุณอย่ามาให้ตอน
อ๋อน้องต้องโตนิด
อืม
เด็กๆ
นึงค่ะ
ใช่เด็กๆเนี่ยคือเขาภูมิคุ้มกันเขาไม่ค่อยดีหรอก
อืม โอเคได้เรื่องอาหารเคลียร์
นะครับ
ผ่าน
ครับผม
เคลียร์ละ
ทีนี้อยากรู้เรื่องที่อยู่ที่กินของเขาบ้างค่ะว่าเราจะเลี้ยงเขา
เออ
อ่า
เนี่ยสภาพแวดล้อมที่อยู่เราต้องจัดเตรียมยังไง
นั่นแหละสิ
คือกระต่ายฮอลแลนด์ลอปเนี่ยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เหมาะสมที่สุดก็คือเลี้ยงในบริเวณบ้าน
ครับ
ในบ้านเนี่ยแหละครับเลี้ยงเหมาะสมที่สุดแล้วก็คืออากาศต้องถ่ายเท
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
อากาศอย่างอย่างอากาศวันเนี้ยเย็นๆสบายๆช่วงฤดูหนาวเนี่ยโอเคเลย
อืม ครับ
เลี้ยงได้ดีมากแล้วก็ไม่ต้องไปเปิดพัดลมจ่อนะครับ
อืม
ครับ
ให้ถ้าจะถ้า
กลัวร้อนไง
ถ้าถ้ากลัวร้อนหรือว่ากลัวยุงก็แค่ใส่สายพอนะครับ
ไม่ต้องค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเจาะเขาเพราะว่ากระต่ายที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยกลุ่มเรื่องของสภาพอากาศภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยเขาปรับมาเรียบร้อยแล้ว
อ
เขาเกิดมา
ไม่ต้องกลัว
ืม
เพื่อบ้านเมืองอย่างเราละ
ใช
ทน่ได้
อ่า โอเคขึ้นอยู่กับนักพัฒนาด้วยใช่
ครับผม
ค่ะ
ไหมก็คือพัฒนาในไทยเลี้ยงในไทยก็ถือว่ามีความทนต่อสภาพระดับหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับเผลอๆทนกว่ากระต่ายที่พวกกระต่ายที่เราเห็นตาม
อืม
ท้องตลาดทั่วๆไปซะ
อืม
ค่ะ
ด้วยนะครับ
อืม
เอ๊ะแล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเราซื้อเขาไปเนี่ยแล้วเราอยากจะเลี้ยงเขาแบบปล่อยตามพื้นให้เขาอยู่ตามพื้นดินพื้นหญ้าอย่างเงี้ยได้ได้ได้เหมือนกัน
ได้ ได้ครับแต่ว่าขอขอนิดนึง
ครับ
หกเดือนขึ้นไป
หก
อ่า
ผมขอ
เดือนขึ้นไปก่อน
ช่วงช่วงเด็กๆเนี่ยเราเลี้ยงใส่กรง
ครับ ครับผม
กรงเนี่ยนะครับที่เหมาะสมก็หกสิบคูณสี่สิบห้าเซนติเมตร
อืม ครับผม
สูงเนี่ยก็สี่สิบเซนติเมตรเป็นต้นไป
อืม
นะครับพอและไม่ต้องใหญ่โตมากเพราะว่ากระต่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ ชอบซุกชอบอยู่ในที่แคบๆเขาจะ
ค่ะ
อืม
ธรรมชาติเขาอยู่ในโพรงเห็นไหมฮะประมาณคืบเดียวเอง
อืมใช่ใช่ครับ
<laughs> เขาอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาอยู่ไม่ต้องกว้างมากแค่นั้นพอนะครับแล้วก็พยายามเอาเอาเขาออกมาวิ่งอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งก็ได้เอาออกมาวิ่งเล่นเพื่อให้เขาคลายเครียดนะครับแล้ววิธีคลายเครียดอีกวิธีหนึ่ง
อืม ครับ อืม อ่า <laughs> ครับ
นะครับแล้วเรากระต่ายเนี่ยแอร์อย่าคิดคิดคิดมากปะเนี่ย
เห็นอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยด้วยอะไรพี่
คือ
แถวรู้มากแถวรู้มาก
<laughs> อะไรครับ
ก็คือผมอยากจะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ครับผม
ซื้อหญ้า
อืม
หญ้าที่มันเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับเป็นกำๆเนี่ย
ค่ะ
ใส่ไว้เยอะๆเลยในกรง
อ๋ออ่า
นะครับเขาจะเข้าไปกัดแทะเล่นไปซุกไปอะไรเงี้ยคือนั่นคือวิธีคลายเครียดเวลาอยู่ในกรงกระต่าย
ครับ อืม อืม
นะครับสบาย
อืม
คือจริงๆถ้าถ้าเกิดเป็นคนที่รักกระต่ายจริงๆเนี่ยจะทราบเลยว่าของเล่นกระต่ายเนี่ยมีเยอะมาก
เหมือน เยอะครับ
บางคน
อ๋อ
เยอะ
เอาหญ้ามัดเป็นลูกกลมๆให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางทีทำเป็นเหมือนกับเป็นโพรงให้เขา
เป็นโพรงให้เขา
ใช่เอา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 เรียกว่าอะไรอะท่อท่อมาตัด
ค่ะ
ให้
อืม
เป็นของเล่นให้เขา
เป็นโพรงแกนกระดาษทิชชู่อะไรต่ออะไร
ครับ
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
โอ้ยสนุกสนานกันไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อมาเลี้ยงปุ๊บก็
ใช่
หาอะไรให้เขาเล่นหน่อยบางทีเราไม่ได้ว่างอยู่ดูเล่นกับเขาตลอดเวลาเนี่ยให้เขามี
ใช่ใช่
บางทีดูเขาเล่นแล้วก็เพลินไปด้วยไง
อะไรให้ เพลินมาก
เพลินครับเพลินเห็นไหมเมื่อกี้นี้วิ่งเล่นแต่พอมาอยู่กับที่
ค่ะ นิ่ง
ที่ตรงนี้นิ่งคือกระต่ายเขาพันธุ์นี้เขาเป็นแบบนี้เวลา
อืม นิ่งปุ๊บ
เออ
อืม
เราปล่อยเขาวิ่งเล่นแต่เวลาเราจับมาอยู่ในที่จำกัดเขาก็นิ่ง
เขาจะคล้ายๆกับคุณสบายดีนะ
อืม เออคุณสบายดีรู้งานไง
ก็จะวิ่งแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาก็นิ่งแน่นอน
อันนี้เป็นเซเลบได้ในอนาคตนะ พี่ป๊อปไม่ยังงงอยู่ว่าเซเล
ยังงงว่า
ครับ
บคือใครนะครับผม
คุณสบายดีเป็นใคร
เขาเป็นดาราเดี๋ยววันหลังผมจะแนะนำให้พี่รู้จักผมต้องบอกก่อนเลยว่าเขาไฮโซมากเลย
ได้ครับ
ค่ะ
อ้าวมาเข้าเรื่องต่อไปสมมุติถ้าเกิดว่าอ่ะหาที่ทางเรียบร้อยแล้วอาหารพร้อมแล้ว
อืมที่อยู่ที่กินพร้อมแล้ว
แล้วทีนี้เราต้องดูแลเขายังไงพี่เพราะว่าโหผมเห็นลูกกระตาก็ใหญ่หูก็ยาวมีขนอีก
แต่ละส่วนของเขาเนี่ย
อ
เออ
ค่ะ
แล้วเราต้องดูแลแต่ละส่วนของเขายังไงบ้างครับพี่
ืม จริงๆจริงๆกระต่ายเนี่ยนะครับ
ครับผม
สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
ลูกตาเนี่ยแหละ
อ่า
บางทีเนี่ย
ครับ
เห็นขี้ตาเขาเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีไม่ใช่แค่ขี้ตาอย่างเดียวอาจจะเป็นเขาเรียกว่าท่อน้ำตาอุดตันเราต้องเช็คดูดีๆนะครับวิธีการที่ที่ผมจะอธิบายเวลาแก้แก้ท่อน้ำตาอุดตันเบื้องต้นนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าถ้ารู้สึกว่าขี้ตาเยอะเนี่ยก็คือเราก็ใช้ยาหยอดตาเหมือนแบบของสัตว์เลี้ยงเนี่ยหยอด
ค่ะ
อืม
ไปก่อนแล้วเราพยายามนวดบริเวณ ตาทั้งสองข้างเพื่อที่จะให้ขยาย
อืม
ขยายเขาเรียกขยาย น้ำท่อน้ำตาให้มันไม่อุด
ครับ
อืม
ตันมันค่อยๆดีขึ้นนะครับอันนี้คือวิธีการเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดหนักแล้วหาหมอเลย
อ่าฮะ ครับ อืม
หาหมอดีที่สุด
ไม่ต้องมาปรึกษาใคร
อืม
สัตวแพทย์นะคะ
นะครับแล้ว
เพราะว่าอ่าครับพี่
ต่อเลยงั้น
ครับผม
หูเนี่ยนะครับ
ครับ
กระต่ายก็สำคัญเพราะว่ากระต่ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราจะเจอกันก็คือพวกไหลหู
อืม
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 คืออาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะก็คือกระต่ายหูตกเนี่ยเขาจะพับหูใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ปกติก็เราก็จะมองไม่เห็นเราก็
มันก็อาจจะอับ
เข้าไปซุก
ใช
ชื้นอยู่ข้า
่
อยู่ในนั้นได้
งในหน่อยไปซุกอยู่
เราก็ดูหูหน่อยว่ามีลายไหมอะไรไหม
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อยาหยอด
อืม
เหมือนของสุนัขแต่ว่าเราคำนวณให้ให้ทางคุณหมอคำนวณว่าสัตว์ประมาณนี้น้ำหนักแค่นี้ใช้เท่าไหนแค่
ครับ
ความเข้มข้นอะไรแบบนั้น
นั้นเอง ใช่เราก็อยู่ยาวไม่ต้องไม่ต้องไปหยอดอีกไม่ต้องไปดูเห็บเลย
อื ม
อืม
หรือดูลายเนี่ยประมาณ
อืม
สองถึงสาม เดือนเลย
โอ้
อยู่
โอ้
ยาวจริงๆนานมาก
ยาวเลย ใช่ ส่วนขนนะครับกระต่ายก็ปกติแล้วเนี่ยขนเขาไม่ค่อยเลอะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาทำความสะอาดตัวเองได้นะครับเราดูแค่เรื่องของขนพันกันไหม
ครับ ครับ
เราก็หวีให้เขาหน่อยนะครับเป็นกระจุกเป็นสังขตังอะไรเงี้ยเราก็หวีให้เขาเพราะว่าบางส่วนเนี่ยที่เขาดูแลตัวเองไม่ถึงเนี่ยเราก็ช่วยๆเขานิดนึงแต่ไม่ต้องอาบน้ำอะไรเลย
ครับ อืม
สบายๆเลี้ยงเขานี่ไม่ต้องไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องฉีดวัคซีนแล้วครับ
อืม อืมสบายมากจริงๆ
สบายๆตามสไตล์คนเลี้ยงด้วยแล้วน้อง
ใช่คนไม่มี
เออเราก็
กระต่ายด้วย
เวลาครับ
สบายเขาก็
เห็นไหม
อ่า
สบาย
สบายเลยทีเดียวแล้วเรื่องขนเนี่ยเราไม่ต้องอ่าโอเคเราไม่ต้องอาบน้ำให้เขาแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมันมีปัญหาเรื่องขนร่วงบ่อยไหมเราต้องมีการหวีแปรงขนบ้างไหมอย่างเงี้ยครับ
ขนร่วงเนี่ยมีครับคือเป็นช่วงเขาผัดขนใช่
ช่วงผัดขนนะฮะ
อืม
ก็ปีหนึ่งก็อาจจะครั้งสองครั้ง
ครับ
นะครับถ้าร้อนหน่อยก็สามครั้งก็มี
ค่ะ
อืม
นะครับก็แล้วแต่ตัวเขาเองอันนี้เรากำหนดเขาไม่ได้แต่ว่าเมื่อเขาผัดขนแล้วควรทำยังไงก็ควรที่จะเอาหวีเนี่ยพยายามหวีออกหวีออก
ครับ ครับผม หวีให้ออกไป
ครับหวีออกทุกวันเนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
ขนใหม่ก็จะขึ้นมาเร็วนะครับ
ครับ
เหมือนเป็นการกระตุ้นหรือนวดด้วยค่ะ
ขนที่แทนที่ ใช่กระตุ้นกระตุ้นอ่าเขาเรียกว่ารูขุมขนของกระต่ายแล้วหวีบ่อยเนี่ยข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้กระต่ายเนี่ยขับน้ำมันออกมาเคลือบขนขนจะเงา
อือฮึ อ
อันนี้คือเทคนิคเลยืนะครับอาหารก็มีส่วนแต่ต้องช่วยเรื่องของหวีขนเข้าไปด้วย
ม อ๋ อ อ๋อ เหมือนกับผู้หญิงถ้าหวีผม
นะครับ
ก็ต้องหวีผมผมจะสวย
บ่อยๆเออ
ใช
ผมจะสวย่เ
เขาบอก
ใช่
ทคนิคคล้ายๆกันนะครับคนคนกระต่ายใกล้ๆกันนะฮะและอีกอย่างหนึงเห็นเขาบอกมาถ้า
ใช่ครับ ใช่
กระต่ายมาอาจจะมีปัญหาเรื่องที่กินขนเข้าไปอะไรเงี้ย
อ่าอันนั้นอัน
อืม
ด้วยนะ
นั้นเนี่ย
ครับ
hairball เนี่ยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เกิดจากการที่ว่ากระต่ายเนี่ย
ครับ
เขาเกลียขนตัวเองมากๆ
ฮะ
อืม
นะครับจนเข้าไปอุดตันใน
อืม
กระเพาะ
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการคือเราดูอาหารบางตัว
ครับ
ที่เขามี anti hairball
อืมอืม
อันนี้ช่วยได้
อืม
อืมอืม
นะครับ แล้วหรือไม่ก็เราให้เขากินหญ้าเยอะๆเยอะๆนะครับเยอะในที่นี้ก็คืออัตราส่วนในเวลาอายุหกเดือนขึ้นไปเนี่ยเราให้อาหาร
ครับ ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์อาหารเม็ดนะครับ
ครับ
ค่ะ
หญ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้จะช่วยได้เยอะคือกระต่ายเนี่ยเขากินคือเหมือน พวกอาหารพวกหญ้าเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์เขาจะลากพวกนี้ออกมา
ครับ
คล้ายๆจะเหมือนช่วยในเรื่องการขับถ่าย
อืม อ่
ใช่ลากพ
คล้ายๆ
า
วก
คน
ขนออกมา
ค่ะ
นั่นแหละสิฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
การที่จะเลี้ยงเขาก็ดูแลนิดนึงแล้วกันอย่างถ้าเกิดสมมุติเราหวีเขาบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยขนไปได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่หวีหวีขนให้เขาให้เขาขนไม่ร่วงอะครับเขาจะได้ไม่เลีย
น่า ครับ อืม
นั่นเอง
อ่าแล้วดูที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดทำตามอย่างที่พี่ป๊อปบอกได้ทั้งหมดเขาน่าจะสุขภาพดีน่า
ครับ
โหเยี่ยมเลยครับ
จะไม่มีโรคไม่มีความเครียดอะไร
เออไม่มีโรคก็แหละสบายแล้วสิ
ใช่
แต่จริงๆแล้วกระต่ายเขาก็มีโรคใช่ไหม
คือมีโรคครับส่วนใหญ่ที่ที่จะเจอกันเนี่ยผมจะเจอบ่อยๆนะ
ค่ะ
ครับ
ที่ฟาร์มก็คือโรคหวัด
อ๋อ
อืม
หวัดเนี่ยบางทีหวัดเนี่ยมันเกิดจากเอ่อเขาเรียกว่าการติดกันของแต่ละตัวคือบางตัวเนี่ยแสดงอาการบางตัวไม่แสดงอาการ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือตัวที่แสดงอาการเนี่ยก็จะจามออกมาหายใจมีเสียงอะไรพวกเนี้ยเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยหมั่นดูแลคือเขาเกิดจากอะไรรู้ไหมครับก็เกิดจากที่บอกติดกันแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คืออากาศบางทีอากาศไม่ถ่ายเท
อืม
นะครับเลี้ยงไว้ในห้องสี่เหลี่ยมเลยไม่มีหน้าต่างไม่เคยเปิดประตูเลยกลิ่นมันจะทำให้
อืม
อับ
มีเชื้อโรคแล้วก็
ปนกันหมด
อืม
ทำให้เขาเป็นหวัดได้นะครับ
อืม
แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคอันนี้อย่าเรียกว่าโรค
ค่ะ
เรียกว่า ดูแลไม่ดีมากกว่า
ครับ
ค่ะ
คือเรื่องของฟันเกบางคนเนี่ยมองว่าฟันเกเป็นเรื่องของพันธุกรรม
ค่ะ
อืม
นะครับฟันเกเนี่ยคือฟันไม่สบกันฟันปกติกระต่ายนะครับนี่ฟันสมมติมือผมฟันหน้า
ค่ะ
ครับ
นี่ฟันฟันล่างนะครับมันจะสบกันอย่างนี้
ครับ อืม
นะครับแต่ฟันเกคือข้างล่างสบข้างบนอันนี้
ครับ
อ๋อ
คือคือคือเรียกว่าฟันเก
อ้าว ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงระยะ แรกๆอย่างเด็กๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเนี่ย สันนิษฐานได้ว่าเป็นเป็นพันธุกรรม
ครับ
แต่ถ้าคุณเลี้ยงไปตอนแรกคุณเป็นอย่างนี้
อืม อ่าแล้ว
ครับ
แล้วปรากฏว่าประมาณสักปีหนึ่งแล้วอ่ะปรากฏเป็นอย่างนี้ล่ะ
อยู่ๆเปลี่ยน อ๋อ
อันดับแรกเลยให้สันนิษฐานว่า
มันเปลี่ยนได้เหมือนกัน
คุณเนี่ยให้กระต่ายกัดกรง จนเกินไปแทะนู่นแทะนี่มั่วซั่ว
อ๋อ
โยเยเลย
จน จนรากฟันเนี่ยเขาเรียกว่ารากฟันเนี่ยมีการเคลื่อนตัวนะครับทำให้กระต่ายเนี่ยฟันไม่ไม่ไม่สบกันนะครับแก้ง่ายๆครับไปกอฟันหนึ่งรอบนะครับ
อ๋อ อืม
รอฟัน
อืม
กอฟันหนึ่งรอบแล้วก็ดูดีๆด้วยบางทีเนี่ยเป็นแค่ข้างหน้าใช่ไหมฮะแต่ข้างในเราไม่เห็นต้องให้เอ็กซเรย์ดูบางที
ครับผม ครับ
อืม
อ่าฮะ
อ่าและอีกเรื่องหนึ่งต้องให้หญ้าเยอะๆ
ครับ
จะช่วยลด เรื่องของฟัน
อ่า
เกได้ด้วยนะครับ เรื่องฟันกรามด้านในนะครับ
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราแล้วแหละ
อืม
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไม่ดีเนี่ยคือถ้าเกิดว่ากระต่ายแท้กรงเนี่ยผมว่าเขาคงต้องมีปัญหาแล้วล่ะ
นิดนึง คือเอ่ออาจจะหนึ่งเลยเครียด
เครียด
อืม
เครียดไม่เคยออกมาเลยโหคุณเล่นให้อยู่ในกรงตลอดชีวิต
อยู่แต่ในกรงอย่างเดียว
ขังเอาไว้ตลอด
ใช่เครียดไม่เคยได้เล็มหญ้าเลย
อืม
อันนี้ก็เครียดเหมือนกันนะครับ ให้หญ้าเขาบ้าง
อืม
เยอะๆไม่ต้องบ้างหรอกครับ เยอะๆไปเลยก็ได้เขาจะได้ช่วยเอ่อรับฟันด้วย
ครับ
แล้วก็แก้เครียดไปด้วยนะครับ
อืม อืมนะฮะ คุณผู้ชมครับนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักการเลี้ยงดูกระต่ายที่ถูกต้อง
สำคัญมาก
ใช
นะฮะทั้งหมดนี้เลยนะนี่ก็เป็นหัวข้อสำคัญที่เราได้คัดมานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมทั้งไหนที่ยังมีข้อข้องใจอยู่
่
ยังยังติดติดอยู่อยากจะเลี้ยงและ
อยากจะ เอ้ยแล้วถ้าเรื่องนี้ล่ะนั่นน่ะสิ
ครับ
อืม
ไม่เป็นไรนะฮะคุณก็สามารถที่จะ
ไปทักทาย
ไป
ใช่
พี่ป๊อปได้
หาเลยนะฮะ
มาคุยกับผมได้โดยตรงเลยนะครับที่ร้าน
ค่ะ
บีบี
นะ
ที่ไหนฝากได้เลยค่ะ
บันนี่ป๊อปนะครับ
บีบันนี่ป๊อปนะครับผม
นะครับฟาร์มฟาร์มผมก็มีอยู่ที่พระรามสองเข้ามาคุยได้โทรมาตามที่
ครับผมพี่
โทรมาก่อน
อยู่ข้างล่างนี้
ที่อยู่ที่ขึ้นนี้เลยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะก็คือถ้าฟาร์มไปที่ฟาร์มเลยอยู่ที่พระรามสองใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับแต่ว่าโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะครับฟาร์มบีบันนี่ป๊อปนี่ไม่ได้อยู่ๆใครจะเดินเข้าไปก็เดินนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ต้องโทรนัดนะครับ
ไม่ได้นะฮะ
ต้องโทรนัดกัน
<laughs> เดี๋ยวโทรเข้าไปเดี๋ยวเขาเรียกตำรวจจับนะครับไม่ดีนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่ร้านนะนั่นฟาร์มก็
เออนั่นนะ
ใช่
เดินเข้าไปไม่ได้
นะฮะ
ส่วนหน้าร้านเนี่ยมาได้ตลอดนะครับ
ครับ
มาคุยกับเราได้เลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ผมก็
ที่ไหนครับพี่
ที่ เจ เจ พลาซ่าโซน A ซอยแปดนะ
ครับ
อ่ะ
ครับ หรือโทรมาก่อนถ้าไม่ถ้าไม่รู้เส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมงานไปรับ
อ่
นี
อ่าเห็นไหมครั่บบริการสุดๆ
า ครับเอาเป็นว่า
สุด
อันนี้ส่วนตัวป่ะ คุณไป เจ เจ มอ จอดรถ เจ เจ มอ ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเดินจาก
อ่ะ
เจ เจ มอ มานิดเดียวเลยเดี๋ยวลองโทรถามทางดูมันเข้า เจ เจ พลาซ่านิดเดียวใช่ไหมพี่
ค่ะ
ใช่ แล้วเรื่องกระต่ายของเราเนี่ยนะครับ
นะ
จะไม่เหมือนของที่อื่น เพราะว่าเราเนี่ยจะดูแลเรื่องสุขภาพดีมากอาหารที่เรา
ครับ ครับ
อืม
ใช้เนี่ยเราจะใช้ของดีที่สุดนะครับ
อืม
ไม่ไม่เคยเกี่ยงเรื่องราคาเลย
ครับ
ค่ะ
อะไรดีที่สุดเอามาใช้
อ๋อ
นะครับ แล้วก็พื้นที่การเลี้ยงของเราเนี่ยใหญ่
ครับ
เพราะว่าเราทำเป็นลานเลยที่ฟาร์ม
อืม
เราปล่อยกระต่ายวิ่งเล่นอยู่ประจำ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเอ่อเวลากระต่ายเราเนี่ยมีปัญหา
นี่
ซึ่งไม่มีนะ แต่ถ้ามีปรึกษาได้
ตลอด
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเอ้ยกระต่ายไม่พอใจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าเราเห็นว่ามันเกินเยียวยา หรือว่าคุณไม่พอใจจริงๆ
อืม
เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
ครับ ครับ
ไม่มีการแบบว่ามาตุกติกกับลูกค้า
อืม มีบริการทั้ง
นี่
มีหมดเลยครับ
ดีทั้งก่อนและหลังการ
ใช่
ใช่แล้ว
ขาย
แล้ว
ที่สำคัญคือร้านเรามีอาหารสำหรับเกรดที่แบบว่าประกวดที่เมืองไทยแทบจะไม่มีเลยนะ
อืมเยี่ยม
ครับ
ครับ หายากเลย แล้วผมก็การันตีด้วยจากแชมป์เนี่ยครับผมให้อาหารของผม
ค่ะ
เอ
เอง
นี่การันตีอีกคน
อ นี่ข้างหลังเขามีมานะครับ
ข้างหลัง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าโล่โอ้โหสารพัดเลยทีเดียว
อืม
ครับอันนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
นะครับ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
นะครับไปดูที่ร้านเยอะกว่านี้
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ที่ร้านมีเยอะมากอันนี้ผมการันตีจริงๆว่าร้านเข้าไปเนี่ยถึงคนที่ยังไม่ซื้อเนี่ยอาจจะอยากตัดสินใจก่อนลองเข้าไปชมที่ร้านพี่ป๊อปได้เพราะว่าร้าน
เยอะกว่านี้นะครับ ใช่
เข้าไปแล้วแบบมันมีความสุขอ่ะ
ใช่เต็มไปด้วยกระต่ายครับกระต่าย
อันนี้แอบแอบไปเห็นมาแล้วนะฮะ
โดยเฉพาะคนที่รักกระต่ายนี่เข้าไปนี่มีความสุขแน่นอน
ที่ร้านเนี่ย เกือบสี่สิบตัวอยู่ในร้านนะ
ค่ะ
อื้อหือคุณคิดดูสิ
ครับ แต่ว่านิดนึง
ครับ
บางคนเนี่ยกลัวเห็นหน้าผมเอ้ยโอ้โหพี่เขาดูแบบทำไมดูดุร้ายจัง
โอ้โหไม่จริง
ไม่ใช่นะครับ คุยได้เลย
อ่าต้องลองคุยดูก่อน
คือบางคนบางคนบางคนเห็นหน้าผมแล้วกลัวเยอะนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วมาบอกผมที่หลังบอกว่าโอ้โหพี่ผมไม่กล้าเข้าหรอกหน้าพี่ดุเปล่าครับบางทีผมแบบว่าหน้าผมเป็นอย่างนี้ผมไว้หนวดด้วยไงจริงๆจริงๆ
อ่าค่ะ
เออ
มันก็ไม่เหมาะหรอกแต่ว่าเขาเรียกว่ามันมันเป็นแนวผมอะนะอย่าไปเ
ค่ะ
เฮ้ย
เป็น character ส่วนตัว
ครียดตรงนั้น นะครับ
อ่าเขาเรียกว่า
ไม่เกี่ยวกัน
นะครับ
เขามีแนวของเขาแต่คุณคิดดูแล้วกันว่าคนที่เลี้ยงกระต่ายพันธุ์นี้ได้น่ารักขนาดนี้ได้แชมป์ขนาดนี้นะครับผม
ใช่ ครับ
จะจะดุร้าย
ต้องจิต
<laughs> จะโหดได้ไงไม่มีทาง
อบอ้อมอารีขนาดไหน
โอ้ผมนี่แบบ
ใช่แล้วนะฮะ
ผมนี่ใจดีสุดแล้วครับในสวนเนี่ย
ครับ <laughs> โอเค
เยี่ยม
อันนี้เห็นด้วย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่ชมรายการอยู่แล้วอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมที่ร้าน หรือไปที่ฟาร์มนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมโทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับผมพี่ป๊อปยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ครับเรื่องสุขภาพนี่คุยได้เลย
ครับ
รู้ทุกเรื่องหาหมอจนหมอไม่มีวิชาจะสอนแล้วอะ
ครับ อ้าวหมดแล้วนะและอย่างที่บอกนะครับใครที่ซื้อน้องกระต่ายไปตอนนี้นะครับผมมีนี่กระเป๋านะครับพี่ป๊อปแถมกระเป๋าให้เลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับ ใช่
อ่า
ทุกท่านนะฮะ
นี่ครับ
นี่
ต้องมาจากรายการเราด้วยนะติดตาม
เออบอกด้วยนะจ๊ะว่ามาจากรายการสัตว์เอ๋ย Oh my pet นะครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆเลยนะฮะที่แบบมาให้ข้อมูลกระต่ายของเราสองวันเลย
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
ติดเลยนะฮะ
ครับผม
รับรองเลี้ยงได้แน่นอน
แน่นอนนะครับผม
ครับรับรองว่าคุณจะเลี้ยงกระต่ายได้อย่างมีความสุขด้วยนะ
นี
ใช่
่
ครับ
นะครับผมแล้วก็หวังว่าคุณจะมีความสุขนะจ๊ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ผมสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมีคนนี้เข้ามาอีกแล้ว
อ่า
อืมเขาจะมีอะไรอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวรอเจอช่วงหน้าครับ
ค่ะขอบคุณน้องส้มด้วย
น้องส้มครับ
น้องส้มจ้าบ๊ายบายจ้า
<laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ